ถ้าใครติดตามครูเคทมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือติดตามมานานมากๆ จะรู้เลยว่าการแต่งตัวของครูเคทเนี่ยเป็นสไตล์เรียบๆใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพูดในเชิงสไตล์การแต่งตัวครูเคทจะเป็นสไตล์ชิคสไตล์คลาสสิกมินิมอลอะไรที่มันดูแบบเรียบง่าย แต่บางวันเนี่ยครูเคทก็รู้สึกว่าอยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันมีลาย แต่ลายของครูเคทเนี่ยทุกคนจะเดาทางออกแน่ๆเลย ก็คือลายขวางนั่นเอง หรือเขาเรียกว่า stripe ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อสเวตเตอร์ครูเคทมีหลายแบบไม่ต่ำกว่า 10 ตัว เสน่ห์ของเสื้อลายขวางเนี่ยมันคือมันใส่แล้วมันดูทันสมัย แล้วมันก็ทำให้ mix and match ได้ง่ายอ่ะทุกคนดูนะ อย่างลุคนี้ครูเคทใส่กับกางเกงยีนซึ่งมัน work มากๆ แล้วครูเคทใส่เป็นรองเท้า ballet shoes ทุกคนดูสิ มันเป็นวัตถุดิบที่พอมาใส่แล้วมันดูน่ารักอะ่ะ เพราะยังไงทุกวันคุณออกจากบ้านคุณต้องมีเสื้อกับรองเท้าแล้วก็กางเกงใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดเราเลือกวัตถุดิบเป็นหรือเลือก element เขาเรียก basic element นี่เอง ที่มันสามารถนำมา mix and match ได้หลากหลายมาก ๆ เลย เรียบๆง่าย ๆ แต่ดูน่ารักและมีเสน่ห์มาก ต่อไปครูเคทอยากจะลองกับเสื้อ blazer ดีไหมครูเคทก็นำเสื้อ blazer ที่ใส่แบบทางการนิดนึงนะ มาใส่กับเสื้อลายขวาง แล้วก็กางเกงยีน รองเท้าเขาเรียกว่ามันมีชื่อของมันนะ Mary Jane มั้งMary Jane ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ <laughs> ครูเคทเรียก ballet shoes ก็ทีนี้มันใส่ขึ้นมาแล้วมันก็ดูแบบน่ารักอะเห็นไหมหรือใส่เป็นสเวตเตอร์ทับก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนี่มันเก๋มากเลยทุกคนครูเคทก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองชอบเสื้อลายขวางขนาดนี้ คือมันความรู้สึกใส่แล้วมันเป็นตัวเอง ใส่แล้วมันไม่รู้สึกว่าเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไป มันมีความรู้สึกแบบเก๋ๆอ่ะเออมันให้อารมณ์แบบชิคๆได้อ่ะแล้วมันเป็นแนวครูเคทอะทุกคนดูน่ารักมากๆ หรือว่าไหนอยากจะใส่กับกางเกง wide leg pants แบบนี้ ก็ดูเก๋ไม่เบาเลยแต่ทุกคนดูว่าเฮ้ยทำไมครูเคทใส่กางเกงแล้วมันดูขายาวเกินไป จริงๆแล้วเวลาใส่กางเกงแบบนี้ก็ใส่รองเท้าส้นสูงเผื่อได้นะ แต่พอใส่กับรองเท้าที่เป็นรองเท้าแตะรองเท้า sandal เนี่ยมันก็อาจจะลากพื้นแต่ครูเคทก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสไตล์ของมันนะเพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยก็จะมีคนใส่กางเกงสไตล์แบบนี้เป็นเรื่องปกติก็จะไม่ได้รู้สึกแปลกอะไร แต่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเนาะเห็นไหมว่าเสื้อผ้าเรียบง่าย อาจจะถือกระเป๋าคลัชสักใบ เห็นไหมกระเป๋าคู่ใจครูเคทแต่งแบบนี้คือจบแล้วมันง่ายมากทุกคน บางวันเนี่ยมีความรู้สึกแบบครูเคทเป็นนะขี้เกียจแต่งตัว แต่ก็ต้องให้มันดูเป็นสไตล์ตัวเองดูชิคเนี่ยแหละ ชุดแบบนี้ออกจากบ้าน แต่ก็ยังดูดีอยู่ ผมเผ้าการแต่งหน้าที่เรียบง่าย การดูแลผิวพรรณการดูแลเสื้อผ้าที่ต้องรีดให้เรียบ cutting เสื้อผ้าที่ซื้อมา ความหนาของผ้าทุกคนดูนะ เสื้อตัวนี้ของครูเคทนะผ้าหนามากนะ ไม่ได้เสื้อแบบผ้าบางๆนะ แล้วก็เสื้อผ้าที่มาอยู่บนตัวต้องพอดีตัว cutting ต้องดีเห็นไหมอ่ะสรุปเลย stiffness คือความหนาของเสื้อผ้า เรื่องของ fit ก็คือความพอดีของเสื้อผ้า แล้วเรื่องของ color ก็คือสีของเสื้อผ้าที่ครูเคทเลือกมาใส่ แล้วก็สุดท้ายนะ แถมให้อีกอันหนึ่งคือต้องรีดเสื้อผ้า ต้องรีดขอร้องบางคนออกจากบ้านไม่รีดเสื้อผ้าทำไม่ได้นะคะ บางทีเสื้อผ้าดีๆเนี่ยแล้วคุณไม่รีดเนี่ยก็ทำให้ดูราคาถูกมากๆอ่ะชุดเนี้ยครูเคทบอกเลยว่า ไม่ได้ราคาแพงมากอะไร แต่ใส่ขึ้นมาแล้วก็ดูดีดูเก๋ กระเป๋าก็ไม่ได้ราคาสูงมากแบบเป็นหลักหมื่นแบบนั้นเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ขนาดนั้น แต่ก็เก๋ ถือขึ้นมาชิคได้เหมือนกัน ก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนั้นมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ